วันนี้นะคะป้าทุนดีมาเจอร้านนี้โดยบังเอิญค่ะซอยวิทิตวรการซอยห้า ตรงนี้เป็นถนนเมนแม้นลำลึกนะคะแม้นรำลึกค่ะ ร้านนี้ชื่อแปลกค่ะชื่อตำและยำนะคะน้องขายอะไรบ้างเนี่ย
ขายส้มตำแล้วก็ขายยำค่ะ
ขายส้มตำ
ขายยำแล้วก็ลาบหม
แล้วก็ยำ
ู
ลาบหมู แล้วขายมานานยังคะ
อยู่ที่นี่ได้ปีหนึ่งค่ะ
อ๋อเหรอแล้วมี เดลิเวอรี่ ด้วยใช่ไหม
ใช่ มี Grab มี
ทั้ง
ไลน์ แมน มีแพนด้าแล้วก็มี Shopee
อย่างนั้นก็ เอฟ ซี เยอะแล้วสิแฟนคลับเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยววันนี้ป้าลองนะแต่ขนาดจะไม่ได้ลองเนี่ยป้าได้กลิ่นรสชาติที่หนูผสมอ่ะ กลิ่นมันอร่อยหนูยกหน่อยค่ะ กลิ่นมันอร่อยจริงๆคนนี้เป็นลูกมือ <laughs> เปิดขายตั้งกี่โมงถึงกี่โมงคะ
สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มครึ่งไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดนอกจากเหนื่อย
นะคะ นอกจากเหนื่อยเหรอหรือไม่ก็นับตังค์ไม่ทันหยุดชั่วคราวนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสนใจนะคะป้าเนี่ยเป็นคนชอบทานส้มตำแต่เลือกร้านค่ะ ดูร้านที่สะอาดสะอ้านนะมีสุขอนามัยดีอ่ะแล้วก็ที่สำคัญคือร้านนี้มองว่าราคาเป็นกันเอง เชิญนะคะของสดสดใหม่ๆแล้วอยู่ในตู้ เอ่อที่ไว้ใจได้เลยค่ะ ปราศจากแมลงวันเนาะ
ค่ะ
แมลงวันนี่น่ากลัวจริงๆมียำทุกอย่างเลยค่ะเดี๋ยวป้าถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้างเนี่ยค่ะเมนูตามนี้เลย เมนูตามนี้เลยนะคะสั่ง เดลิเวอรี่ ได้ทุกเจ้าเลยค่ะ เดี๋ยวดูให้ให้เห็นภาพชัดๆอีก เนี่ยค่ะน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ เดี๋ยวป้าคงต้องมาเป็นแฟนคลับร้านนี้แล้วล่ะเพราะอยู่ไม่ไกลบ้านนะคะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะอย่าลืมนะคะดูจนถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์แชร์ติดตามให้กับ ป้าทุนดีมีเรื่องเยอะด้วยคนมันเปลี่ยนใจกันได้ค่ะป้าปกติแล้วจะไม่ทานปลาร้านะคะ แต่เดี๋ยวนี้ แก่แล้วเปลี่ยนใจอะว่ากินเถอะกินเถอะมันอร่อยอย่างนี้วันนี้ป้า ไปซื้อร้าน ส้มตำและยำค่ะ เป็นปูปลาร้านะคะซึ่งป้าดูสีสันแล้วมันต้องอร่อยแน่เลยค่ะ